กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่ ยี่สิบสอง รหัสเพียร ห้า สาม แปด หนึ่ง มงคลจักรวาลใหญ่ สิริฐิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะ ภควันโต อะระหันโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสียานุพยัญชนะ นุภาเวนะ อัตถุตตระสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ สีสะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุวะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ นวาโลกุตตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกามัคขานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชระพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจายานุภาเวนะ ทัสสะพลายานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะ โสกุปัทถวะทุกขะ โม โมมะ นะสุปายาวินาสันตุ สัพพะอัตตรายาปิวินาสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหัง สมิชฌันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ขีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปัปพะตะ วะนะ ภู ภูมิคังคามา หะสมุทธาอารักขคาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปัคคะหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัททเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคคะหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัททเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคคะหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัททเว ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนัจจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเป็นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัตเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาวิมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจเจเวขณปถะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมมัมหิ พยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้รับได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่ง ยังกัมมังกาลิสามิ กัญญาณังวา ปาปกัง วา ตัสสะ ทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัง อัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ